สวัสดีค่ะวันนี้สาวจิ๋วจะมารับคำท้าจากเพื่อนๆนะคะกับตำส้มตำพริกห้าสิบเม็ด นี่ก็ กระเทียมนะคะจะนับให้ดูเลยนะคะจะไม่ตัดต่อนะคะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ด สี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบเม็ดนะคะ นี่คือพริกห้าสิบเม็ดพี่น้องมา พริกห้าสิบเม็ด แล้วก็จะตำเลยค่ะ คือคลิปนี้จะไม่ตัดต่อเลยนะคะคือการ
ห้าสิบเม็ด โอเคค่ะ เราก็จะมา และ นะคะมะเขือเทศค่ะ นี่คือมะนาว ค่ะ มะนาวเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ใส่มือคือกันพี่น้องโอ้ย นะคะใครจะกัดกินน้ำเนาะแต่นี้ โอเค มาปรุงจ้า น้ำปลา ผงนัว กระเทียม ขาดไปเลยก็คือปลาร้าจ้ะพี่น้อง ปลามาไอค่ะ ขออภัยเด้อค่ะไอพริกเนี่ยตำพริกเมื่อกี้มัน อืมค่ะแล้วก็ปลาหมึกหมึกกระดอง โอเค มาจ้ามาแซ่บกับ Sao Jiw เลยจ้ะ
เสร็จแล้วจ้า ส้มตำพริกห้าสิบเม็ดจ้า สวัสดีจ้า Sao Jiw ในต่างแดน Channel สวัสดีฝั่งไทยและฝั่งลาวและฝั่งยุโรปจ้า มาจากมื้อนี้ Sao Jiw จะมากินส้มตำพริกห้าสิบเม็ดนะจ๊ะเนาะ ก็ ที่เล่นก็เพื่อนๆนะจ๊ะเล่นในในกลุ่มกันนะจ๊ะก็อย่าเอาไปเฮ็ดตามด้วยจ้ะคันไผที่บ่กินเผ็ดด้วยจ้ะเนาะก็เล่นกันแบบสนุกสนุกกันแค่นี้เองจ้ะออกมาแบบ บ่เล่นบ่หัวกันนะจ๊ะเนาะ Sao Jiw ก็ตำพริกที่เห็นนะจ๊ะคือนับไม่ได้เอาออกสักเม็ดเลยจ้ะว่า Sao Jiw จะกินหมดบ่ จะตำใส่ หมึกกระดองน้ำจ้ะ แล้วก็มีหมูทอดด้วย ผักกับที่เห็นนะจ๊ะเอาที่มีแหละจ้ะ มาจากพี่น้อง <coughs> มาเสียบกับ Sao Jiw จ้ะ บ่มีเส้นขนมจีนเลยพี่น้องลืมต้ม สาวจิ๋วบ่กินมะเขือเทศ อย่าว่ากันด้วยจ้ะเพราะว่า Sao Jiw บ่กินจะไหนล่ะ มะเขือเทศ อืม อืม เริ่มแล้ว เกลือเพชร กระเทียมดอง อย่าว่าเด้อจ้ะจะจะบ่กินมะเขือเทศอีหลี หนวด หมูสามชั้นทอด ออกหูแล้ว ออกหูเพราะสั้นอีกพี่น้อง <laughs> อืม แซ่บ เริ่มแล้ว <coughs> ฮ้อน เริ่มฮ้อนแล้ว อืม ก็จะ ขออภัยค่ะ อืม อืม เผ็ดแบบ บ่บอกกับไผนะ ตาจะแตกแล้ว อันนี้หมดเลยนะคะ คือ ป้าจิ๋วบอกว่าป้าจิ๋วไม่ไม่ชอบกินมะเขือเทศ อันนี้เหลือมะเขือเทศกับมะนาว จริง แต่ก็ จะกินให้ ไม่ชอบ ให้ดูนะคะ เหลือแต่มะเขือเทศกับ มะนาว เพราะว่าสาวจิ๋วไม่ชอบกินมะเขือเทศนะคะ ยังไงก็อย่าว่ากันนะคะ หมดค่ะ ตำพริกห้าสิบเม็ดแล้วก็ทุกอย่างหมดเลยแค่มะเขือเทศกับมะนาว คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะเนาะคลิปกิน ตับส้มตำพริกห้าสิบเม็ดนะจ๊ะที่สาวเจเล่นกับกันกับเพื่อนๆในกลุ่มนะจ๊ะเนาะก็ถ้าที่บอกกินเผ็ดก็อย่าอย่าให้ตามนะจ๊ะเนาะคันบอกกินเผ็ดกินไม่ได้นะจ๊ะเนาะ ก็เป็นการเล่นที่สนุกสนานในกลุ่มของสาวเจเองจ้ะอาจารย์ก็มาพอกันคลิปหน้านะจ๊ะว่าสาวจิ๋วจะมีหยังมาสู่พี่น้องกินอีกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปเถอะเป็นกำลังใจให้สาวจิ๋วในคลิปทำคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะ อืม